สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมา ทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองของ Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด นะครับผม ตัว Model Year ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะเป็น Next Gen นะครับผม ก็ตอนนี้โอเค เรามาที่หน้าปัดกันเลยนะครับ การเดินทางที่หนึ่งเราเซต เซตการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เซตให้เป็นศูนย์กิโลเมตรไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังเลยนะครับ เต็มถัง เต็มถังตรงนี้ที่ผมเติมก็ มันมีน้ำมันอยู่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อยู่แล้วนะครับ เติมอีก หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ลิตรนะครับ น้ำมันที่ปตท.ปั๊มปตท.อุตรดิตถ์ตรงนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับผม ก็เติมไป หกสิบเจ็ด หกสิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม กำลังจะเดินทางไปที่ นนทบุรีนะครับ หรือกรุงเทพนั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองของ รถคันนี้นะครับ เจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับ จะ มีอัตราการสิ้นเปลือง เท่าไหร่กันนะครับ เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้วิ่งมาที่ สี่ร้อย เก้า กิโลนะครับผม ถึงแถวแถวบางปะมาแล้วนะครับ สุพรรณบุรีครับผม น้ำมันก็ลงไปประมาณนี้นะครับ รถค่อนข้างติดมากเลยครับผม แต่เราก็จะแวะกิน ข้าวกันก่อนนะครับผมที่ร้าน แม่ทองคำปลาเผาครับ บรรทุก สัมภาระที่บรรทุกมานะครับ ก็มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันครับ แล้วก็ กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ของกิน นะครับ ที่หนักก็เป็นพวกข้าวสารอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับผม ก็ ระยะระยะทางที่ใช้ไปก็ สี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับผม อ่า ตอนนี้เราแวะเติมที่ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ที่ใกล้บ้านนะครับ ก็เติมไปทั้งหมด อ่า สามสิบสามจุดสามหก ลิตรครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อืม ก็ถือว่า ประหยัดใช้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเราจะลองคำนวณกันดูนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตรงที่หน้าจอดิสเพลย์หรือหน้าปัดนะครับ ก็บอกไว้ที่ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ วันนี้ก็รถค่อนข้างติดนะครับผม อันนี้ผมก็เติมเต็มถังเหมือนเดิมแล้ว เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ลองคำนวณกันดูนะครับว่า อัตราการสิ้นเปลือง จะตรงกับ ข้อมูลของรถให้ไว้ไหมนะครับ ก็คือ สิบสี่จุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับคำนวณออกมาแล้วก็คือ หารเฉลี่ยแล้วนะครับ น้ำมันที่เติมเข้าไปเนี่ยก็คืออีก สามสิบสามจุดสามหก ลิตรนะครับ ระยะทางที่ใช้วิ่งไปได้ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็หารออกมาอยู่ที่ สิบสี่จุดหกสอง นะครับ ก็ตรงกับ ข้อมูลในของรถที่คำนวณไว้ให้นะครับ ก็คือ สิบสี่จุดหก กิโลต่อลิตรนั่นเองนะครับ ก็แสดงว่า ในการใช้น้ำมันจริงกับข้อมูลของรถที่คำนวณให้ตรงกันนะครับ ตรงกันเลยนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับ ข้อมูลที่ รถคำนวณให้ก็สามารถใช้อ้างอิงได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมมาเทียบจริงๆแล้วนะครับ มาเติมจริงๆ น้ำมันจริงๆแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด หาร สามสิบสามจุดสามหก ลิตรนะครับ ก็ตกอยู่ที่ สิบสี่จุดหกสอง กิโลต่อลิตรนะครับผมนะครับ ถ้าคิด เป็นอ่า เป็นเงินต่อ กิโลมาก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเก้าแปด หรือ สองจุดสี่ บาทต่อกมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโหก็ประหยัดใช้ได้นะครับ ประหยัด ประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ อ่า Model Year ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นอ่า Next Gen นะครับผม เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีด นะครับ อัตราสิ้นเปลือง สิบสี่ ย้ำอีกทีนะครับ สิบสี่จุดหกสอง กิโลต่อลิตรนะครับ ขับในภาวะที่รถติดเลยนะครับ วันนี้นะครับ ที่ผมขับมา ผมออกจากบ้านมาอุตรดิตถ์มา แปดโมงนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ นนทบุรีกรุงเทพนะครับ เกือบสองทุ่มนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับผม ก็ ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ ในการขับรถมา แต่ผมสังเกตช่วงช่วงที่มันประหยัดที่สุดนะครับ ก็จะเป็น ช่วงอรอบ ที่ประมาณพันพัน ห้าถึงสองพันรอบนะครับ ก็ความเร็วก็จะอยู่ประมาณแปดสิบ เก้าสิบถึงร้อยอะไรเงี้ยครับ ก็คือวันนี้รถติดก็ขับขับเร็วไม่ได้นะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ แต่ถ้า ขับขับย่านความเร็วที่หรือคุมรอบให้อยู่ประมาณไม่เกิน สองพัน รอบนะครับ แล้วก็นิ่งๆ เวลารถโล่งนะครับ ก็จะอาจจะประหยัดได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะอยู่ที่ สิบห้า สิบหก กิโลต่อลิตรได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้า Ford Ranger สองจุดสอง เครื่อง สองจุดสอง นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด คันนี้นะครับผมก็ เป็นอันว่าจบทริปครั้งนี้แล้วครับ แล้วก็เราทราบอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Ford Ranger คันนี้แล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของการกินน้ำมันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ลักษณะการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าเราขี่ขับขี่ด้วยกระแทกกระทั้นหรือการออกตัวแรงๆหรืออะไรเงี้ยครับ ก็อัตราการสิ้นเปลืองก็ จะเครื่องยนต์เท่าไหร่หรือยังไงนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราขับที่ความเร็วสูงนะครับ แต่ถ้าเราขับที่ รอบความเร็ว ที่มันไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วตามกฎหมายนะครับ ก็ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันไปได้ด้วยนะครับผม อย่างนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากติดตามและกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปเกี่ยวกับ รถยนต์มาให้ชมกันอีกนะครับ หากมี รถยนต์คันอื่นยังไงจะ ผมจะทดสอบแล้วก็นำเสนอมาให้ดูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ